โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมนะนี่โยผมฟรีตัวเองนะครับซึ่งผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้หรือว่าจะพูดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าผม <coughs> ใกล้จะตายแล้วก็บ้าและผมไอไม่หยุดเลยนะครับช่วงนี้ก็นะครับในวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งพี่หวานด้วยทุกคนด้วยการแบบว่าใช้ถุงมือ Infinity Stone นะครับหรือว่าถุงมือธานอสนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะครับมันชื่อว่า Infinity Gauntlet นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้นะครับทุกคนคือเวลาทุกคนได้มาใช่ปะอย่างเงี้ยให้ทุกคนกด F เว้ยกด F นะครับมันจะไปถือมือที่สองไว้ทุกคนจากนั้นเราสามารถกดที่ขวานะครับเพื่อเลือกแบบว่าเลือกพลังได้เว้ยเลือกพลังใช่ปะเหมือนพลัง time อะไรเงี้ยแล้วกด F อีกครั้งปุ๊บ แล้วกดที่ขวาปุ๊บ นี่คือนี่คือพลังหยุดเวลาทุกคนคือทุกอย่างจะหยุดเวลานะครับแล้วทำไมผึ้งไม่หยุดเวลาวะผมว่ามันผิดซีนวะไอ้ผึ้งเนี่ย เฮ้ยหยุดเวลาแล้วร้องได้ไงอะผิดซีนผิดซีน ผิดซีนต้องตายนะเห็นไหมทุกคนก็เจ้าพวกสัตว์จะหยุดเวลานะครับเฮ้ยทำไมมันเองไม่หยุดวะ ผิดซีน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 นี่มันพลังหยุดเวลาทุกคนเห็นปะคือทุกอย่างจะหยุดเวลาเว้ยนี่นี่คือ skill time นะครับส่วนอีก skill ก็จะเป็น skill soul นะครับอันนี้น่าจะเป็นสิงร่างปะนี่อันนี้จะสิงร่างนะทุกคนดูดิคือที่ผมเป็นช้างนะครับผมผมเป็นช้างนะตอนนี้คือเราไม่ต้องไม่ต้องใช้ mod แปลงร่างเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อมีอะไรอีกอะหาแป๊บ power นี่อันนี้เป็นพลังนะครับพลังที่แบบน่าจะรุนแรงอยู่นะแบบ power อะอุ้ยเสือตายทีเดียวอะ เอาช้างไม่ตาย เอาเอาช้างอึด เอาเอาตัวนั้นตายแทน เอ้า you lucky bro นะครับ skill ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน แล้วก็อีกไอ้ my space นี่ผมใช้ไม่เป็น Ability คืออะไรอะ คืออะไรทำไมช้างมันหยุดอยู่นิ่งๆวะ นี่ผม หยุดเวลาอยู่เหรอ เวลาจงเดิน เวลาจงเดิน โอเคเดินแล้ว โอเคครับผม ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน ก็นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ ไม่คือไม่ต้องชอบนะครับ คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ดีกว่า กดไลค์คลิปนี้กันคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคน ไปกันเดี๋ยว
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
เฮ้ยหวานทำอะไรเนี่ย
ลาลาเฮ้ยน้ำเย็นจังเลยลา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 
ปิดน้ำปิดน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวอ้าวอ้านี่น้ำหมดแล้วเหรอแต่มันจะหมดได้ไงอ่ะก็ในเมื่อมันต่อจากอ่ะเอ้า
<laughs>
มันต่อจากน้ำในอ่ะอ่ะอ้าว เอ้าทุกคนแบบว่าฝักบัวหวานมันจะต้องพังแน่ๆเลยอ่ะเอ้ย ไม่อาบแล้วก็ได้เอ้ยงั้นอาบตรงนี้ก็ได้ตื้อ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 อ๋อ
เออหวานทำอะไรของหวานเนี่ย หวานหวานติ๊กต็อกหรือเปล่าเนี่ยทุกคน
อ๋อทุกคนว่าลืมเปิดคลิปเลยโอ้ขอโทษนะคะทุกคนอาบน้ำเพิ่มไปหน่อยก็สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในคลิปเอาชีวิตรอดนะคะทุกคนนี่ซึ่งเราอยู่ในป่านะคะหวานกำลังอาบน้ำอยู่เลยเอ้ยดีนะที่หวานไม่ได้โป๊หวานกำลังใส่เสื้อผ้าอยู่โอ้ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดกันนะคะทุกคน
อ๋อลืมเปิดคลิปลืมเปิดคลิป อ๋อ คนอะไรใส่เสื้อผ้าเล่นน้ำทำไมไม่ใส่บิกินี่วะ เดี๋ยวผมจะหยุดเวลาไว้แล้วกันนะทุกคนให้พี่หวานงงแล้วแบบมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ซึ่งหวานไม่รู้เลยว่าเราจะมาทำอะไรก่อนแต่ว่าอย่างแรกที่หวานคิดออกก็คือหวานจะต้องซ่อมไอ้ฝักบัวนี่นี่เอ้าก็ใช้ได้นี่
เดี๋ยวผมจะแบบ
ก็ใช้ได้นี่หว่า
เดี๋ยวพอพี่หวานเดี๋ยวนะพี่หวานจะงงว่าทำไมสัตว์มันอยู่นิ่งๆครับทำไมสัตว์ไม่เดินเลย
แล้วทำไมตอนแรกมันใช้ไม่ได้เออช่างมันเถอะทุกคน เราไปเช็ดตัวกันดีกว่าเอิมซึ่งหวานไม่ได้เอาผ้าเช็ดตัวมางั้นก็เอาหญ้าพวกนี้เช็ดแล้วกันเออเอาหลังถูต้นไม้
เนี่ยเพราะว่าผมหยุดเวลาไว้นะครับทุกคน เอาเอาหญ้าเช็ดตัว
ทึบ
What the fuck
ทึบ ทึบอ่าโอเคตัวเสร็จแล้วเช็ดตัวเสร็จแล้วมาเอาเป็นว่าเราจะต้องทำการตัดไม้นะคะทุกคนเพราะว่าเราอาบน้ำเสร็จแล้วแบบว่าตัวเนื้อหอมเรียบร้อยอ่ะ
มันไม่หวานไม่เจ็บหลังอะหวาน
เอา เอา อ่ะเอา
ผมต้องเสกหมูมาแล้วกันหมูจะยืนนิ่งๆนะครับแล้วหวานก็จะงงนะครับ
อะไรวะเอาใหม่ ตื้อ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 เอ้าก็ขุดได้นี่หว่าหรือว่าเหมือนว่าข้างไม้ข้างล่างเออต้นไม้ข้างล่างเนี่ยมันจะต้องมีปัญหากับหวานแน่เลยทุกคน
หวานจะงงว่าทำไมหมูไม่เดินเลย ทำไมหมูเดินวะ ผมว่ามันต้องบั๊กแน่ๆ
อืม แล้วมันเสียงอะไรฟุบฟับฟุบฟับแถวนี้วะเนี่ย
โอเคอันนี้น่าจะ
เสียงอะไรอะหมูเหรอ
โอเคนี่ไงหยุดนิ่งแล้วหยุดนิ่ง
หมูมันทำอะไรอะมันจ้องอะไรอยู่อะนายมองอะไรอยู่อะหมู
ครับหมูหมูหมูหยุดนิ่งครับหมูหายหมูติดบั๊ก
มีอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ มันเอ้า เอ้าทำไมมันหยุดเอ้าทำไมมันแข็งเนี่ย มันเหมือนมันตัวแข็งเอ้ยทุกคนขนาด เอส ซี พี ตัวนั้นมันยังแข็งเลยไม่ใช่ เอส ซี พี เขาเรียกว่าอะไรอะตัวสัตว์ประหลาดอะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เอ้าแต่ว่าวัวตรงนั้นวัวหรือกระทิงแหละมันไม่แข็งนะแต่
ไหนวัวตัวไหนไม่แข็ง
สัตว์ประหลาดยังแข็งเลยอะ
มันมันแข็งนะเว้ยนะมันแข็งนะเว้ยแต่มันมันแค่แบบ
อะไรวะเนี่ย เอ้า มีแค่วัวตัวนั้นที่ไม่แข็งแต่
มันมันมันแค่เดินไม่ได้อ่ะมันก็แข็งนะเว้ย
เอ้าหวานขุดหมูไม่ได้ด้วยตีหมูไม่ได้เลยอะเกิดอะไรขึ้นวะทุกคนแต่เอ้า
นี่
เอ้า อ้าวตีไม่ได้แล้วอ่ะนี่ตีได้แล้วเอ้า อะไรวะหวานว่า Minecraft จะต้องบั๊กแน่ๆเลยทุกคนแจ้งโมจังด่วนเลยทุกคนมาเป็นว่าเรามาทำการ
โมจัง โมแจงก็เปล่าวะ
craft ใหม่ ทำการ craft ใหม่ได้มาสิบ
แจ้งโม
สองอันนะคะทุกคนเราจะมาขุดไม้เพิ่ม
แจ้งโมจังแจ้งโมจัง
ในการทำบ้านของเรานะคะทุกคนวันนี้จะต้องสร้างบ้านให้แบบว่า
เดี๋ยวผมจะเสกซอมบี้เอ้ยเสก creeper มาเยอะนะครับแล้วผมจะหยุดเวลาแล้วกันทุกคน
สร้างบ้านให้จงได้เลยทุกคน เอาบ้านแบบธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะแบบว่าเป็นบ้านแล้วก็มีประตูมีเอ่อเอ๊ะเสียงอะไรวะโอ้ยโอ้ย โอ้ทุกคนอูอู creeper creeper แต่ฮะเอ้าทำไม creeper มันลอยมันไม่ลอยแล้วโอ๊ย เอออะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวมันหยุดอีกนั่นไงหยุดจริงๆด้วยทำไมเป็นอะไรวะน่ะทำไมเป็นงี้วะเนี่ยโอ้ยโหทุกคน creeper โคตรเยอะเลยโอ้ โคตรเยอะเลยชิบหายแล้วทุกคน
นี่ครับหยุดเวลาปุ๊บ
เออโคตรเยอะเลย
นี่ครับตอนนี้ creeper หยุดเวลานะครับ
แล้วทำไมมันแบบเหมือนไปไปหยุดหยุดไปไปหยุดหยุดมันคืออะไรอ่ะไปไปหยุดหยุดโอ้โอ้ทุกคนว่าดูเหมือนฝูงซอมบี้กำลังแบบว่าลุมแทะแบบไม้อยู่เลยอ่ะหมูโอ้ทุกคนมันจับจ้องดูเราอยู่เนี่ยมันไปหยุดไปหยุดเนี่ยทุกคนมัน warp เนี่ย
ไปหยุดไปหยุด
เนี่ยแล้วมันก็เสียงอะไรก็ไม่รู้ฟุบฟุบฟุบแถวเนี้ยคือเสียงอะไรอะเสียง creeper อยู่ข้างล่างเหรอไม่รู้แหละทุกคนแต่ว่าหวานรู้สึกว่าถ้าหวานยิ่งอยู่หวานจะยิ่งอันตรายมันจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตของหวานนะคะทุกคนงั้นก็รีบหนีกันดีกว่า
โอเค ผมว่าไปเล่นอันอื่นดีกว่าผมจะสิงผมจะสิงร่าง creeper นะครับ
หนีจากรัศมีของ creeper ทุกคน
สิงสิงร่าง creeper แล้วก็แบบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบอ๋อโอเค
ไปเกียนหวาน
อึ๊บ
นี่
อ่าโอเคทุกคน
ตอนนี้ผมเป็น creeper นะครับ
เราต้องหาอาหารก่อนนะเพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องฮิวเลือดตัวเองก่อน
เว้อเฮ้อเฮ้อเว้อเฮ้อเฮ้อ มันเดินช้ามากอะ
ตึ๊บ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 มาโอเคเฮ้อหวังว่าพวก creeper พวกนั้นจะไม่ตามมานะทุกคนถ้าตามมามันจะเกินไปแล้วแหละเพราะมีเป็นร้อยเป็นล้านเลยเมื่อกี้มันจะต้องตายแน่
creeper ทำไมนายเดินช้าจัง หวานอยู่ไหนวะ มันบินไม่ได้นะครับนี่เหมือนเราจำลองเป็นสัตว์เลยนะครับ นี่ทุกคนผมกำลังเดินมา
โอเคงั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องหาทำเลในการสร้างบ้านนะคะทุกคนแต่ว่าน่าจะไม่เอาแถวนี้เพราะว่ามันน่าจะใกล้กับพวก creeper เกินไปหวานกลัวว่าดึกๆมันจะมาเยอะทุกคนมางั้นเราทำการตัดไม้ต่อดีกว่าจึ๊บอ้าว creeper อ้าวจะ
<laughs> เอามันระเบิดเอง
โอ้โห ทุกคนน่ะเมื่อกี้หวานแบบ
<laughs>
กำลังตัดไม้อยู่เชียวอ่ะ
หวานตาย
แล้ว
หวานตาย
อะที่ไหนวะเนี่ย
น่าจะแถวแถวนี้นะ
ทำไมหวานรู้สึกแถวนี้มันเป็นเงียบๆจังวะอ๋อหวานนึกว่าช้างมันหยุดอีกสิหรือว่าหวานหลอนแน่เลยทุกคน
เงียบๆว่ะ ผมสิงตัวอะไรดีอะตัวที่มันแบบที่ผมที่มันคิดว่าแบบน่าจะแบบทำให้หวานตกใจผมลองหาตัวละครแป๊บนึง
เนี่ยดู ช้างจะเป็นพยานได้ว่าฉันไม่ได้โดนหยุดเวลานะฉันไม่ได้หยุดนะอะไรเงี้ยทุกคนมันหมุนติ้วเลยเมื่อกี้ มา เราจะทำอะไรกันต่อดีอ่ะดีนะที่ของไม่ตกมาต้องหาอาหารก่อนว่ะเพราะว่าอาหารแค่นี้มันน่าจะไม่พออาหารอาหารหาอาหารเสร็จปุ๊บเราจะไปสร้างบ้านกันนะคะทุกคนนี่ไงมีอาหารตรงนี้อึ๊บโอเคงั้นเอาเป็นว่าเราสร้างแถวๆนี้เอาแล้วกัน
นี่ไอเนี้ยฮูแมนอะไรเนี่ย่
เอ อโอ้แถวนี้ช้างเยอะมากเลย
สามหนึ่งเก้าเก้าใช่ปะ
เอามาสร้างตรงนี้แล้วกันขออนุญาตเคลียร์หญ้าก่อนนะคะทุกคน
สามหนึ่งเก้าเก้า
นี่มันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคกับเราในการสร้างบ้านเราจะได้เอากะพื้นที่ได้ถูกอึ๊บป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 ึ๊บ
นี่ ตัวนี้เลยผมจะสิงมัน
อ่าโอเค
ไม่ฉันสิง
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละอึ๊บ
นั่นแหละหวานอยู่ไหน
อ่าเอานี้ออกก่อนเอานี้ออกด้วยโอเค
แหมโคตรน่ากลัวทุกคน
แล้วก็ทำการคราฟไม้นะคะทุกคนอุ้ยมันเริ่มมืดแล้วอ่ะเราต้องรีบสร้างบ้านแล้วแหละเอาบ้านไม่ใหญ่มากแล้วกันเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดเราไม่อยากให้มันมืดอะไรเงี้ย
โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัว ตอนนี้มันเดินเองอะทุกคน มันน่าจะอยากเขมือบพี่หวานมากนะ
บ้านแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอยู่แบบประหยัดมัธยัสถ์
ฮ่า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 
อ่าอยู่แบบประหยัดนะคะทุกคนปึ๊บหนึ่งสองสามอ้าว
ฮ่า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 
เฮ้ยทุกคนตัวเนี่ยตกใจ
ฮ่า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 
โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนใจจะวายอ่ะทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้ปีศาจไก่นี่โอ้ทุกคนปีศาจไก่นี่ทุกคนมันเดินเร็วมาก
มันเดินไปเองมันเดินเองทุกคนมันเดินเอง เฮ้ยผมสิงร่างมันอยู่ พี่สัตว์ไก่พี่สัตว์ไก่
เดินเร็วมากโอ้ทุกคนหวานกลัวทุกคนหวานกลัว
เฮ้ยหวานไม่ต้องห่วงหวานเดี๋ยวเขาจะช่วยแกเอง
อย่าเข้ามาโอ้ทุกคนหวานกลัวตัวมันโคตรใหญ่เลย
นี่ตายตายตายไปซะ
โดนอะไรอ่ะ
จะทำร้ายแฟนฉันทำไม
มันโดนอะไรตายอ่ะมันเหมือนลำแสงของพ่อมดเลยทุกคน
ฉัน ฉันฉันช่วยฉันช่วยเธอเองอะนะสุดสวย
อุ้ย หรือว่ามีพ่อพ่อมดแถวนี้อ๋อหรือว่าจะเป็นตรงนั้นหรอที่มันแบบว่าเป็นที่ที่พ่อมดสถิตอยู่อ่ะ
พ่อมดสถิตอยู่เหรอ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากพ่อมด
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
อู้ทุกคนเมื่อกี้มันตกใจจริงมันหัวใจจะวายเลยอะเมื่อกี้ว่าปีศาจไก่มันมาปุ๊บใช่ไหมมันตกใจหมด
ปีศาจไก่
เอ้า สวัสดีเจ้าช้าง
นี่เจ้าช้าง
สวัสดีเจ้าช้างใน
นี่เจ้าช้างเจ้าช้างช่วยครับ
เอ้า อุ้ยทุกคนช้างช่วยเรา
ช้างช่วยเราทำตัว
เอ้ยขอบคุณมากเจ้าช้าง
เราทำตัวเป็นคนดีหนึ่งวัน
อุ้ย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 อ้าไม่ไม่นี่ช่วยจริงปะเนี่ย มาช่วยหรือมาแกล้งกันแน่เนี่ยโอ้ยเจ้าช้าง เจ้าช้างชู้เขาเจ้าช้างชู้เขาโอ้ช่วยจริงปะเนี่ยช่วยจริงปะเนี่ยช่วยหรือมาแกล้งเนี่ยตอนแรกอุตส่าห์ดีใจว่าจะมาช่วยโอ้ทุบบ้านเราพังสะเละเลยแล้วก็ตกออกมาด้วย
นี่ไป
เฮ้ยไม่เป็นไรงั้นฉันฆ่าเองก็ได้วะ
เรา น่าจะเหลือ skill ไหนบ้างนะ
เฮ้ยเจ้าช้างนี่
Rarity มันคืออะไรอะผมยังไม่รู้เลยอะ
มาดีเออนี่ขอขนมปังแล้วกันนะ
Rarity
โอ้ทุกคนโอ้บ้านเราเละเทะหมดเลยอ่ะ
Rarity Rarity
โอ้แล้วไม้ก็ไม่พอด้วยสงสัยต้องไปตัดเพิ่มแล้วแหละตัดตรงไหนดีเนี่ยโอ้ตรงนั้นก็ซอมบี้เยอะเหลือเกินงั้นเอาต้นนี้แทนแล้วกัน
ความเป็นจริง ความเป็นจริงไหนความเป็นจริงวะทุกคน ผมว่า ไม่อะไม่นี่คืออะไร
เฮ้ยบ้านเราจะเสร็จไหมเนี่ยทุกคนรีบขุดเร็วรีบขุดรีบขุดรีบขุด
ไม่ ฉันจะบังคับเธอ
โอ้ยโอ้ทุกคนซอมบี้เห็นเราแล้วฮึบฮึบ
จิตใจ เอเวนออกไป
เฮ้ย
ออกไปออกไป
อะไรอ่ะหรือจะเป็นวิญญาณไก่มาช่วยเราหรือว่าวิญญาณช้างทุกคน
วิญญาณไก่ อันนี้คือ
อุ้ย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 มาดิ
อันนี้คือการ warp นะครับ
มาดิฉันไม่กลัวแกหรอกนี่แน่
ซึ่งผมทำไม่เป็นเหมือนกัน
นี่แน่นี่แน
น่าจะเหลือแค่ power แหละทุกคน
่ตายยากจังวะตายยากจังวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นมันเหยื่อของฉันเว้ยซอมบี้
ตายยากจังอ่ะ นี่แน่ นี่แน่
มันเหยื่อของฉันมันเหยื่อของฉัน
ทุกคนทำไมมันตายยากจังอ่ะทำไมมันอืดจังเนี่ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หวานว่าหวานก็ไม่ตายติดสูตรนะทำไมมันอันนี้จังเอ้ยมีสิบสองอันจึ๊บ
นี่มันเหยื่อของฉัน นี่มันเหยื่อของฉัน ต้องปิดและต้อง
จึ๊บจึ๊บทุกคนว่าสิบสองอันจะพอไหมอ่ะ
ต้องทำ set day ต้องทำ set day
ขอลองก่อนนะคะหวานว่าไม่พอแน่เลย
นะ เช้าแล้ว
ไม่พอแน่เลยทุกคน
ผมว่าผมต้องไปล่ามันทานอสแล้วแหละแบบ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวิงวิงวึงวึงอะไรไม่รู้ทุก
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหา skin ธานอสไปหนึ่งแล้วกัน
Two thousand years later.
สร้างบ้านไม่เสร็จสักทีโอ้ my god โอ้
นี่ผมได้ skin ธานอสมาแล้ว
my god
โอเคแล้วก็ fake name
อ่า ทุกคนตอนนี้เราก็ขุดต้นนี้จะไปขุดต้นข้างหน้าเพิ่มนะคะ
set ธานอสโอเค
โอเคแล้วก็อึ๊บตรงนี้
ตอนนี้เราเป็นธานอสนะครับเฮ้ยลืมปิดผ้าคลุมว่ะ
ตึบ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 
โอเคปิดแล้ว
ตึบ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 ให้ฉันอันนี้ให้เสร็จสักทีเถอะเพราะฉันจะต้องแบบว่าสร้างบ้านให้มันเสร็จก่อนที่มันจะมืดอีกครั้ง
ผมจะ เดี๋ยวผมจะแบบปล่อยลำแสงไปหาพี่หวาน ลำแสงพิฆาตลำแสงพิฆาต ลำแสงพิฆาต
โอ้ย
หวานเห็นได้เปล่า
โอ้ยจะเสร็จไม่ได้วันเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หวานเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ได้
โอ้
ไม่นึกว่าจะโดน
เกิดอะไรขึ้นวะโอ้เฮ้ยตัวอะไรอะ ธานอสทาฮะ ธานอสที่เป็นมันม่วงอะนะหรือว่าเมื่อกี้ที่เราตายเพราะธานอสเหรอทุกคนโอ้ยทุกคนหวันอุตส่าห์กำลังขุดไม้แบบสบายใจเฉิบอยู่ดีตึก
ห้ามมาห้ามมาเพื่อ ยึดครองโลก
ตายเลยข้ามาเพื่อยึดครองโลก เออเอิมฉันว่านายน่าจะดูการ์ตูนมากเกินไปนะธานอสตัวปลอมเพราะว่าเอิมธานอสตัวจริงเขาตายไปแล้วแล้วก็เอ่อโลกนี้มันเป็นโลกมายคราฟของโมจังที่เราสามารถแบบว่าอ่ะอ้าว เอ้าหวานกำลังจะบอกว่าโลก
ฮ่าฮ่า
Minecraft มันสร้างโหมดครีเอทีฟขึ้นมาได้ถ้านายอยากเป็นแบบเจ้าของโลกอยากครองโลกนายก็ไปสร้างอีก map หนึ่งของนายสิ
ฉันจะหยุด เวลาให้ดู
โอ้ทุกคนพลังมันเยอะด้วยสิฉันจะหยุดเวลาให้ดูไหนเหอะไอ้พันไอ้ธานอสตัวปลอมเนี่ยดูหน้าก็รู้แล้วอย่างติ๋มเลย ไหนไม่เห็นอยู่ได้เลยไหนอะอย่ามาใกล้ฉันนะฉันไม่ชอบมันม่วง
นี่ไงนี่ไงหยุด นี่ไงหยุด
ฉันชอบมันสีเหลือง อะไรจะทำอะไรฉันไหนหยุดเวลา
นี่ฉันสิงร่างช้าง
นี่เหรอหยุดเวลาเอ้าทุกคนธานอสหายไปแล้วช้างตัวนี้มันก็เอ้าอะไรเนี่ยแล้วช้างตัวนี้มันก็โอ้ทุกคนธานอสหายไปแล้วช้างตัวนี้มันก็จะอะไรเราไม่รู้มันจะขวิดเราไม่หยุดเลยโอ้โอ้ทุกคนที่เท่าที่หวานรู้ธานอสมันไม่ไม่ได้มีพลังแบบว่าโอ้ไม่ได้มีพลังแบบว่าสิงร่างคนอื่นนะโอ้โอ้ทุกคนโอ้โอ้ทุกคนมันขวิดเราแรงมากเลยช้างเนี่ยฮึบฮึบ โอ้ยเหมือนมันจะออกแล้วหรือเปล่านะ ออกแล้วแน่เลยเออนี่ไง แน่เป็นธานอสตัวปลอมอยู่แล้วเพราะว่าธานอสเขาไม่ได้มีพลังสิงร่างใครซะหน่อยถ้านายเป็นธานอสจริงๆอ่ะไหนลองดีดนิ้วให้ฉันดูสิไหนดีดนิ้วฉันดูซิไหนนายมีพลังอะไรนอกจากพลังลำแสงอะไรเงี้ย
ดูนะ มาดู
ดูนะอ่าเอามาดิเอามาดิอย่ามาลองกับกำลังจะบอกว่าอย่ามาลองกับฉัน
<laughs>
ให้ตายเถอะทุกคนเราเออถือว่าเป็นการรีอาหารให้เราแหละวะเฮ้ยแล้วคืออะไรคือฉันต้องกลัวนายใช่ไหมธานอสนะน่ะฉันก็อยากจะแกล้งกลัวนายนะแต่ว่าหน้านายแบบว่าเออฮ่าฮ่ามันกลายเป็นของฉันแล้วพวกฮ่าฮ่าเอฮ่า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 มันบอกว่ากดผิดทุกคนใครสนล่ะใครสนล่ะหืมหืมมาสิธานอสตัวปลอมนายอ่ะไม่ได้เก่งไม่ได้เจ๋งอะไรเลยมาสิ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 
ใช่ นะเธอใช้ skill ไม่เป็นหรอกนะ อ้า
โอ้โอ้เกม crash
เกม crash อ้า
โอ้ my god โอ้ทุกคน